สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่จะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ เขาจะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ เขาเป็นใคร เรามาดูพลังงานตัวเขา คนที่เขาจะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ เรื่องราวชีวิตเขาตัวเขาเป็นอย่างไร พลังงานตัวเขาไปแลกพระเพลิง พระวิษณุกรรม พระนางสุพรรณมัจฉา ดูเหมือนเขาน่ะพอพระเพลิงมา เขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักหรือคุณกับเขาไม่เข้าใจกัน ในตอนนี้เพราะเนี่ยมีมีความเป็นคู่หรือคนที่คุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อนแล้ว เคยช่วยเหลือกัน ทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกับคุณแล้วก็แล้วก็มาเป็นความรักจะมั่นคง ถ้ามองดูตัวเขาน่ะตอนเนี้ยเขาเป็นคนที่ใจร้อนนะ ใจร้อน โกรธง่ายหายไว ใจร้อน วู่วาม เขาอะแต่เขาน่ะเพราะไปนะพูดถึง เขาต้องการสร้างครอบครัวชีวิตความมั่นคงแล้วเขามีฝีมือมีความรู้ความสามารถสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีที่มั่นคงได้น่ะ ในความรักเขาต้องใช้เวลา ที่ที่จะเลือกใครที่จะคบกับใครที่จะสร้างครอบครัวหรือเขา เขาเป็นคนที่จริงหวังจริงจังตั้งหวังกับความรักที่มั่นคงมากมากคนหนึ่งอะ เขาเหมือนยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ให้คนที่เขารักรู้แล้วเขาอะต้องเหมือนพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าคุณรักเขาเขารักคุณอะได้เป็นคู่กัน แล้วเขามองดูเขาอะตอนเนี้ยเขาต้องการสร้างครอบครัวชีวิตความมั่นคงมีฝีมือหรือเขาผ่านการความเหน็ดเหนื่อยความทุกข์ความยากลำบากมาในชีวิตมามากมายแล้วเพราะพระเพลิงอะแล้วทำให้เขาใจเย็นรอบคอบ มากขึ้นรู้เข้าใจแล้วอดทนอะ ดูพลังงานตัวเขาเนี่ย สามารถสร้างสร้างผลงานสร้างเงินสร้างงานมาได้มากแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะ เพราะมีมีฝีมือหรือเขาทำงานเพื่ออุดมคติอุดมการณ์ เพื่อ ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ของเขาแต่เขามีฝีมือที่จะเหมือนหาเงินมาจากความสามารถของเขาอะได้มากมาย หรือเขาต้องอดทนก่อนนะตอนเนี้ยอดทนกับ การต่อสู้ชีวิตการงานการสร้างครอบครัวสร้างชีวิตเงินงานให้มั่นคงอ่ะต้องอดทนหรือเขาอดทนเหน็ดเหนื่อยมาก่อนแล้วแล้วเวลาที่เขาจะประสบผลสำเร็จแล้ว ไม่ว่าอย่างไรด้วยความอดทนของเขาน่ะ เพราะเนี่ยจะสร้างสร้างความมั่นคงให้กับเขา การงานการเงินมั่นคง พระราหู เข้ามา นางสีดา ดูเขาความรัก ถ้ามองดูความรักเขาแล้วกว่าจะสมหวังนะ ต้องอดทนต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามมามากกว่าคุณกับเขาจะได้มาพบเจอกันกับเขากับคุณน่ะ ผ่านอุปสรรคมามากหรือไม่เขากับคุณน่ะกว่าจะเข้าใจกันกว่าจะสมหวัง ต้องมีอุปสรรคขวางหนามมากมาย เพราะเขาต้องรอคอยต้องอดทนกับความรัก ถึงจะสำเร็จสมหวังได้ดังที่คิดที่ต้องการ ที่จะมาพบเจอมาสร้างครอบครัวกับคุณน่ะ แล้วรู้เข้าใจกัน ชีวิตเขา เหมือนเคยผิดหวังเสียใจน่ะ เพราะพยายามซ้ำเนี่ย ตัวเขาเอง ความความเสียใจ ถ้ามองดูความรักแล้วผิดหวัง ความรักที่เคยเจ็บ เจ็บปวดเสียใจ ความรักที่คาดเดาได้ยาก แล้วเขาเผชิญกับความมืดมิด ความเศร้า ความผิดหวัง ความเสียใจนะเกิดขึ้นกับเขาน่ะ แล้วจะเป็นอย่างไร พระอินทร์ เนี่ยไม่ว่าอย่างไรชีวิตเขาจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามนะในชีวิตเขาเกิดขึ้นกับเขา ไม่ว่าณตอนเนี้ย เขาจะเป็นอย่างไรอะชีวิตเขาจะมั่นคง มีความรับผิดชอบ มีความเป็นหัวหน้า มีความเป็นผู้นำเป็นเจ้าของกิจการ เนี่ย ความมั่นคงเกิดขึ้นกับชีวิตเขา แล้วด้วยความรู้ความสามารถของเขาเนี่ย ผลักดันชีวิตให้เขาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบไม่มีที่สิ้นสุด ก้าวไปข้างหน้าถ้านั้นตอนเนี้ยเขาประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไป เพราะย้ำสามเพราะอะพระวิษณุกรรมเนี่ยเขาก็สร้างบ้านสร้างครอบครัวความมั่นคงชีวิตที่ดีฐานะความมั่นคงมาจากความสามารถของเขาแล้วแบบไม่มีที่สิ้นสุดเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย แล้วเขามีฝีมือมีความสามารถ ชีวิตเขาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไปข้างหน้า จะเกิดขึ้นกับเขาถึงแม้ว่าตอนนี้เขาต้องเผชิญกับความมืดมิดความเศร้าหรือถ้ามองดูความรักระหว่างคุณกับเขาที่คนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันต้องรอคอย ความรักกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังพระเทวฤาษีแต่เรื่องงานเงินน่ะประสบผลสำเร็จเรื่องความรักต้องอดทนต้องรอคอยแล้วเขาจะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตที่มั่นคงไปกับคุณหรือเขาจะนำรักที่มั่นคงมาให้คุณน่ะ ความไม่เที่ยง ความรักเขานะ เขาทุ่มเทนะ เพราะดูพลังงานตัวเขาแล้วมีแต่งานเงิน ต้องประสบผลสำเร็จ เทพพฤหัสบดี ไม่ว่าเขาคิดหวังตั้งใจอะไรไว้จะสำเร็จสมหวังได้ดังที่เขาคิด และเขาพร้อมที่จะศึกษา ค้นคว้าเรียนรู้ทบทวนทำความเข้าใจ หาเหตุผลให้ความสุขสมหวังได้ดังที่เขาคิด และด้วยความดีของเขานำพาไปสู่ความสำเร็จสมหวัง เนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคปัญหาเนี่ยนำพาต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค หรือไม่ตอนนี้เขาอยู่ในความเศร้าความผิดหวังนะ ถ้ามองดูความรักหรือชีวิต เพราะดูงานเงินเขาประสบผลสำเร็จ ถ้ามองดูความรักแล้ว ความหึงหวง ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ กับคนรัก ถ้าเขาไม่ ไม่มีปัญหากับคุณ เพราะเขาจะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ หรือคนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันน่ะ กลับมาใหม่ก็ได้ นะ เพราะจะพัฒนาความรักไปด้วยกัน หรือชีวิตเขาเอง พบกับความอุปสรรคขวางหนามมากมาย ความรักที่เสียใจ ถูกทำร้ายจิตใจ แล้วก็มาพบเจอกับคุณ สรุปเป็นอย่างไรชีวิตเขา เขาจะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตที่มั่นคงอ่ะ เกิดขึ้นอ่ะ พระอินทร์ สำเร็จสมหวังอันยิ่งใหญ่และงดงาม พระศิวะน่ะ ดูชีวิตเขา มีมุมหักเหไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิดที่ต้องการได้ดังใจเขาอ่ะ ต้องอดทน ต้องรอคอย นะ เพราะคู่กับการรอคอย ถึงจะสำเร็จสมหวัง แต่ด้วยความมั่นคงของเขา คาดไม่ถึง คุณกับเขาจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง มาพบเจอกับคุณแบบคาดไม่ถึง และเป็นคนที่เขาคุณรอเขาอยู่ ร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณน่ะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ณ ตอนเนี้ย ตัวเขาเองอะนำรักที่มั่นคงมาให้คุณ แล้วเขาดูเขามีฐานะ หรือเขาถ้าไม่มีฐานะน่ะ เพราะว่าเนี่ย เขาจะมาดูแลส่งเสริมให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองน่ะ เพราะคนรัก หรือคุณน่ะส่งเสริมเขาได้ ให้ชีวิตเขาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ด้วยคนรัก ส่งเสริมสนับสนุนเขา หรือเขามาสนับสนุนคุณสลับกันได้ แต่ว่าเนี่ย สมหวังแบบคาดไม่ถึง คนที่คุณคาดไม่ถึง เขาคาดไม่ถึงว่าเขาจะรักคุณ คุณจะรักเขา รักที่มั่นคงมาให้ เพราะไพ่ก็ย้ำซ้ำน่ะ จะเกิดขึ้น พระอินทร์ รักที่มั่นคง เป็นคู่แท้ คู่ที่ดี ส่งเสริมสนับสนุนชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทุกคุณมาดูแลเขาให้เขาออกจากอุปสรรคความเศร้าความผิดหวัง พลังงานตัวเขา แล้วเรามาดูว่า คนที่เขาจะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ เรา เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขากับคุณ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสี่ หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบ หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า แม่หมอขออภัยนะหมายเลขห้าหมายเลขสามสิบห้าหมายเลขสิบเก้าหมายเลขสิบสี่หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์หรือไม่ก็เกิดราศีมีนหรือเกิดเดือนมีนาคมหรือไม่ก็เกิดราศีกันหรือเกิดเดือนกันยายนหรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี เข้ามาร่วมสร้างอนาคต ไปกับคุณอนาคตที่มั่นคงนะคุณรักเขาเขารักคุณเกิดขึ้นสมหวังรักที่ยิ่งใหญ่และงดงามนะ สร้าง สร้างบ้านสร้างครอบครัว ถึงแม้ตอนนี้จะดูเหมือน มีมุมหักเห มืดมิดแต่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ นะแล้วก็จะสมหวังแบบคาดไม่ถึง แล้วเรามาดูว่า เขาจะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ที่ผ่านมาปัจจุบันอนาคตเรื่องราวจะเป็นอย่างไรอีก ก่อสร้างนี่ก็พูดถึงการสร้างนี่ก็สร้างสร้างบ้านสร้างชีวิตสร้างความมั่นคงให้กับคุณ ร่วมสร้างชีวิตไปกับคุณ ร่วมสร้างอนาคตเนี่ยคนที่คุณหวังคุณปรารถนาคุณรักเขาคนที่ดี ที่คุณจะสมหวังดังที่คุณคิดคุณปรารถนาคุณต้องการเนี่ยครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวพ่อแม่ลูกมีความสุขเนี่ยร่วมสร้างอนาคตที่มั่นคงที่ดีไปกับคุณนำรักที่มั่นคงมาให้คุณ หรือเขาไม่มีความมั่นคงเขามา ร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณที่ดีคุณส่งเสริมเขาเขาจะมาส่งเสริมสนับสนุนคุณ สร้างครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคง ออกเดทแล้วคุณจะได้คบกับเขาหรือคุณกำลังคบกับเขาอยู่คุณรู้จักเขาแล้วเนี่ย จะได้คบได้ออกเดทพูดคุยคุณจะได้เจอเขา ยังไม่เจอคุณจะได้เจอจะสมหวัง พยายามซ้ำที่ดี ต่างประเทศหรือคุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่างแล้วคุณจะได้พบเจอ เนี่ย แล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณเขาก็ใช้ชีวิตของเขาอยู่เพราะเนี่ยความความไกลความห่างห่างไกลหรือเขาเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ระหว่างคุณกับเขาน่ะ สบายยังไหว นะความมั่นคงในความรัก ไม่ว่าคุณกับเขาจะเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมา พร้อมที่จะอดทนต่อสู้มั่นคงเพื่อความรักที่มั่นคงไปข้างหน้าอึดอัด คุมขัง แต่คุณกับเขาต้องมีเรื่องราวที่ต้องแก้ไขอุปสรรคปัญหาพูดคุยปรับความเข้าใจกัน ในหลายๆเรื่องอยู่นะ หรือยังไม่พบไม่เจอนะแต่คุณจะได้สมหวังเนี่ยเพราะครอบครัวที่อบอุ่นนะตอนนี้นักช็อป เขาหล่อเขาสวยคนมีเสน่ห์มีคนมาให้รักให้เลือกมากมายหรือตัวคุณเอง นะ แล้วเขาจะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ หลงทาง หรือตอนนี้คุณก็ยังไม่รัก ยังคบ ยังไม่รู้จัก แล้วคุณจะรู้จัก เพราะเนี่ยจะมีการออกเดท ได้สมหวังนะ มีคนที่จะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมา หรือเรื่องราวชีวิตของคุณเอง รักนี้มั่นคงอดทน เนี่ยจะได้สร้างบ้านสร้างครอบครัว เอาชนะอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้ ด้วยความรัก ร่วมกันแก้ไขปัญหา เข้ามา หรือไม่ถ้ามองดูเรื่องราวของเขาเองเนี่ย เขามีเรื่องราวที่ต้องเนี่ยที่ไม่เข้าใจกันน่ะ เพราะมีเหตุการณ์ที่คุมขังติดคุก ยังไม่สมหวัง ยังหาทางออกไม่ได้ หรือยังเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังไหวเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในความรักนี้ จะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ อนาคตที่ดี แล้วเรามาดูว่า พลังงานตัวเขา ระหว่างคุณกับเขา เรามาดูความรักเขา ความรักเขาเป็นอย่างไร คนที่จะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ บางทีเราอาจจะแยกจากกัน ต้องไกลต้องห่าง แล้วกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง เขากลัว กลัวที่จะทำร้ายคุณ หรือเป็นคนที่เคยทำให้คุณเจ็บผิดหวัง อันนี้ดูหัวใจเขาความรู้สึกเขา เขาว่าเขาเกลียดระยะห่างระหว่างคุณกับเขา เขารู้สึกไม่ดีเลยที่ต้องไกลต้องห่างที่ไม่เข้าใจกัน เขาไม่อยากปล่อยคุณไป คิดถึงที่จะได้อยู่กับคุณ เขาไม่เข้าใจว่าการเชื่อมต่อนี้คืออะไร ความรู้สึกเขาที่คุณจะได้มาพบเจอกับเขาเนี่ย จะเขาอะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขายังไม่เข้าใจในความรักนี้ แต่เขาจะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ แล้วเรามาดูว่าเขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรอีก คุณกับเขาพบเจอกันหรือยัง หรือเป็นอย่างไร สถานการณ์ สายเปย์ด้วย เขาเป็นสายเปย์มาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณ แล้วคนที่คุณก็มอบรักที่ดีให้เขาอะ มอบความรักที่ดีให้กันและกัน คู่เสีย ดูเหมือนก็ยังไม่สมหวังนะ ดูมีความดื้อรั้นเหมือนกัน ที่เขาเคยประสบกับความไม่เข้าใจกัน เคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน คุณกับเขาแตกต่างกัน คิดคนละแบบคนละอย่าง มีมุมส่วนตัว ชอบคนละแบบคนละอย่าง แต่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันได้ ในความแตกต่างนี้ เนี่ย แล้วคุณจะได้คบกับเขา เดินทางมาหาพูดคุย นะ เพราะวันนี้พูดถึงการเรียนรู้นิสัยใจคอ หรือคุณกำลังคบกับเขาอยู่ รู้แต่ไม่พูด นิ่ง คนที่นิ่งเงียบ รักชอบ แต่ก็นิ่งก็เงียบอะ รักไม่ได้ บางคนบางท่านยังไม่สมหวัง ตอนเนี้ยยัง ยังไม่ได้รัก ยังไม่ได้คบ หรือรักที่ยังไม่เข้าใจกัน แต่ แต่เขาจะมาเป็นสายเปย์นะ รักที่ดีให้คุณ คุณจะมอบรักที่ดีให้เขา แอบส่องแอบมองอยู่ หรือคุณแอบมองเขาอยู่ เนี่ย เพราะว่าติดตาม จี พี เอส ติดตามคนเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนเก่าๆกลับมา ในความแตกต่าง มาอยู่ด้วยแล้วมีความสุข คุณเคยรู้จักมาก่อน เข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณเนี่ย อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน คุณเข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณ เข้ามา ทุกคนที่คุณเคยรู้จัก คุณกำลังคบเขาอยู่ หรือถ้าคุณยังไม่คบไม่รู้จักเนี่ย เป็นคนที่คุณเคยรู้จักอ่ะ จะกลับเข้ามา สรุป ไพ่ก็ย้ำซ้ำเหมือนเหมือนเดิม รักคุณที่เป็นคุณ เขาจะรักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณ แล้วคุณจะรักเขาที่เป็นตัวของตัวเขา แล้วเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เนี่ยการปรับตัวเข้าหากันได้ จากรักไม่ได้ จากไม่สมหวัง ไม่เข้าใจกัน แล้วเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ เป็นอนาคตที่ดีที่มั่นคง คนที่คุณคาดไม่ถึง เขาคาดไม่ถึง ได้สำรับแต่งงาน คนที่คุณจะได้แต่งงานกับเขา เขาจะแต่งงานกับคุณ เปิดเผยให้ทุกคนรู้ สมหวัง คุณรักเขา เขารักคุณนะ เนี่ย ในที่สุดก็สมหวัง ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ